บ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเช้าวันเสาร์เนาะจ้ามาเกี่ยวหมูเนาะจ้าไอ้ลูกสาวไปแนมเห็นนั่นเห็ดขอนพี่น้อง ไล่มาเราไปพ้อเห็ดขอนไปจ้าไปเก็บกันจ้าเอาไปใส่แกงผักหวานเด้อพี่น้องไปใส่ผักหวานพอดีเลยจ้าดอกความงามเนาะ
อันนี้มันตอนอันเดิมเลย
ฝนตกพี่น้องแล้วบัดที่นี่ขอนเพิ่นเปียกเพิ่นก็เลยเกิดเนาะนี่จ้ะดอกกำลังพอดีกินอืมนี่บ่หลายจ้ะพี่น้องก็พอได้แกงเนาะกับข้าวบ้านๆเฮาเบิ่งอีหล่ะเบิ่งเห็ดตัวไหนกินเห็ดดิกินเห็ดดิ <laughs> เบี้ยตายมั้งเนี่ยเฮ้ย
อันเห็ดใหญ่
พอได้ใส่พอได้แกง
ว้าว
ได้กับข้าวมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะมาทางนี้เนาะเนาะบ่หลายดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็พอได้แกงใส่ผักหวาน
ตัวป่วนประจำบ้าน
ถ้าสิแกงแต่ผักหวานก็บ่แซ่บปานใดเนาะได้ได้เห็ดเสริมกันไปเกี่ยหมูแล้วหมาแล่นมาทางนี้ลูกสาวก็เลยแล่นมานำได้เห็นเนาะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ มานี่
อืม
ไปตามหมอไป
คันถ้าเราบ่เห็นมันก็สิแก่ไปโพดเด้อพี่น้องนี่จ้ะพอได้อยู่เนาะ
โอ้ยโทษมันแดกไม่ได้โอ้ย
อ้าวเบิดแล้วจ้าไปจ้าได้ซ้ำนี่ได้แกงหนึ่งอยู่จ้าถ้าถึกใจจังใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผานกเค้าบ้านเฮาได้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า